ถ้าเราอยากให้ขนมของเรามีคุณภาพดีมันหมายความว่าเราจะต้องจ้างคนที่มี
ครับ อืม
skill ที่หลากหลาย
อ่าฮะ
ประเด็นก็คืออ่ะแล้วถ้าเกิดเราอยากให้ทุกอย่างเราอร่อยแปลว่าเราต้องจ้างคนกี่คนในการที่จะทำแต่ละด้าน
โอเค ที่ โอเคสวัสดีครับตาม
สวัสดีครับพี่
อยากให้แนะนำ โรงแรมที่ดูแลหน่อย Royal River
โอเคก็
เนาะ อ่า
ผมก็เป็นผู้บริหารโรงแรม Royal River นะครับก็โรงแรม
อ่า ครับ
ขนาด 400 ห้องอยู่ตรงสะพานสังฮี
ครับ โอเค
ครับ
แล้วปกติได้ข่าวว่าโรงแรมเนี่ยส่วนหนึ่งนอกจากที่พักแล้วเนี่ยเน้นหนักพวกงานสัมมนางานประชุมเป็นก็เรียกเจ้าพ่อของโรงแรมงานสัมมนาเลยถูกไหมฮะ
โอ้
Royal River
ไม่ถึงขนาดเจ้าพ่อพี่แต่ว่า
เวลา เวลาแขกมาเขาใช้กันเยอะไหม
ก็จริงๆลูกค้าหลักของเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นลูกค้าสัมมนา
อืม อ่า ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับลูกค้าห้องพักก็เป็นปกติ
อ่าฮะ
ของโรงแรมทั่วไปแล้วก็จะมีลูกค้าที่เป็นงานสัมมนา
อืม ครับ
นะครับก็จะมีปริมาณประมาณหนึ่งนะครับ
คราวนี้อย่างที่บอกเทรนด์ปัจจุบันของธุรกิจโรงแรมอะเนาะที่ทราบมาคือบางทีมีการ
ครับ
outsource
ครับ
คราวนี้ปกติมี outsource พวกผ้าห่มผ้าปูที่นอนซัก
ครับ
เครื่องซักผ้าหรืออะไรพวกเนี้ยเนาะไม่ได้ลงทุน
ครับ ครับ
วันนี้ไปถึงแม่บ้าน
ครับ
ได้ข่าวว่ามีแม่บ้านก็ outsource ด้วยในการดูแล
ใช่ครับ
service
ใช่ครับ
นะครับแล้วในส่วนของธุรกิจของที่พี่ดูแลเนี่ยอาหารขนม
ครับ
คิดยังไงในการที่ outsource ธุรกิจเบเกอรี่ธุรกิจอาหารนะครับ อืม
ต้องบอกว่า
อืม
จริงๆถ้าเรามองธุรกิจโรงแรมนะพี่
อ่า
ธุรกิจโรงแรมเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่
อืม
sensitive มากนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ
อ่า
factor ภายนอกเช่นเศรษฐกิจตกต่ำเกิดโรคระบาดเกิดการประท้วงโรงแรมได้รับผลกระทบหมด
อ่า อืม โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อันตรายที่สุดของโรงแรม
อืม
นะครับก็คือ
อืม
fixed cost
อืม
จะอันตรายมากนะครับโรงแรมที่มี fixed cost สูงมากๆนะครับก็จะยิ่งอันตรายเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
นะฮะ โอเค
เวลามันมี factor ภายนอกเกิดขึ้น
อ่าฮะ
เวลามันกระทบปุ๊บกับรายได้นะครับสิ่งที่ทำให้โรงแรมตายคือ fixed cost ที่สูง
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้น กระบวนการ outsource เนี่ยมันเป็นกระบวนการในการลด
อ่าฮะ
fixed cost ลง
โอเค
นะครับคือโรงแรมเนี่ยเป็นธุรกิจที่สามารถยอมรับในเรื่องของ variable cost ที่สูงได้อยู่นะครับตราบใดที่
อืม
fixed cost ต่ำ
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้น surviving เนี่ยมันจะมีโอกาส surviving มากกว่าในกรณีที่เกิดปัญหา
อ่าฮะ
นะครับอันนั้นคือกรณีที่1เลย
อืมอืมอืม
นะครับก็คืออันนี้หมายรวมถึง outsource ที่ผมใช้ทั้งหมด
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแม่บ้านเรื่องของ
เออตอนนี้มีอะไรบ้างล่ะที่ใช้ outsource
ก็ คน นะครับ outsource คนก็คือเราใช้พนักงานที่เป็น
คน ครับ
รับจ้างเหมาข้างนอก
อือหือ
นะครับเข้ามาช่วยทำในเรื่องของแม่บ้านในเรื่องของ
ครับ
ในส่วนของการล้างจานนะครับในส่วนของการล้าง
ล้างจานลายบุฟเฟ่ลายอาหารเนี่ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าปกติเรามีเครื่องจักรให้แต่ก็ต้องใช้กำลังคนประมาณหนึ่ง
อ๋อโอเค อ่าอ่าโอเค โอเค
ซึ่งกำลังคนส่วนนั้นจะเป็นกำลังคนส่วน
โอเค
outsource เป็นหลักในส่วนของอาหาร
อ่า อ่า
เองเราก็ outsource นะครับเราก็ outsource ด้วยก็คือจริงๆในอาหารในร้านบุฟเฟ่เราเนี่ย
อ่าอ่า
มีบางส่วนที่เราใช้ outsource นะครับมีบางส่วนในการใช้ outsource คือจริงๆต้องบอกว่ามาจากที่มาที่ว่าเราอยากจะช่วยธุรกิจที่อยู่รอบๆเรามากกว่า
โอ้ โอ้ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
นะครับจริงๆต้นกำเนิดมาจากตรงนั้นก็คือหมายความว่าเราอยู่ในพื้นที่เนี้ย
อ่า อ่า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 
เราก็รู้แหละว่าแถวๆเนี้ยมีอะไรอร่อยบ้าง
ร้านไหนเด็ด อ๋อ
อาจจะร้านนี้สักหนึ่งเมนูอีกร้านหนึ่งสักสองเมนู
โอเค
เข้ามาประกอบอยู่ในไลน์บุฟเฟ่เราด้วย
โอเค
นะครับก็คือเหมือนกับเป็นข้อแรกก็คือโอเคเราลดงานของแผนกครัวเราเองด้วย
อืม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 
นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือได้สนับสนุนกับทางธุรกิจที่เป็น local business นะครับที่อยู่ในพื้นที่ของเราเราก็สนับสนุนด้วยเพราะอย่างน้อยเขาก็มีรายได้ที่เป็นเราเรียกว่าประจำแล้วกันเพราะว่าเวลาเรา
อืม อืม โอเค อ๋อโอเค
outsource แล้วเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็ต้องซื้อเขาตลอด
อ่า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 
นะครับอาจจะไม่ใช่ทุกวันอาจจะอาทิตย์ละ 2วัน
อ่าอ่า โอเค
เมนูสลับกันไป
โอเค
นะครับก็มีร้านอาหารหลายร้านแถวแถวนี้นะครับในโซนประมาณฝั่งธนนี่แหละ
อ่าอ่า อืมอืมอืม
นะครับที่เราใช้วิธีการซื้อแล้วก็เขาก็จะมาส่งเรา
เออน่าสนใจน่าสนใจเพิ่งทราบแนวคิดว่าร้านอาหารมีอย่างนี้ด้วยโอเค
นะครับ ก็ เป็นคือเป็นไปได้แต่ส่วนใหญ่โรงแรมจะไม่ค่อยทำ
เออเนี่ยก็จะถามว่าแนวคิดแบบนี้เนี่ยมันเป็นแนวคิดแบบทุกโรงแรมเป็นแบบนี้ไหมหรือเฉพาะของตามเอง
นะครับ ผมคิดว่าไม่นะแต่ว่าจริงๆจริงๆ
หรือมุมมองของ Royal River ในการบริหารเอง
ใน จริงๆในเรื่องของการ outsource เนี่ยโรงแรมถ้าเป็นโรงแรมไซส์กลาง
ครับ อืม ครับ
นะครับอย่างถ้าเป็นโรงแรมที่เป็นไซส์กลางหรือเล็กสุดของ chain เนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
อาหารบางครั้งเขาก็ outsource นะครับเขาไม่มีครัวอยู่ในตึก
โอ้
นะครับเขาไม่มีครัวอยู่ในตึกเลยเขาก็ใช้
ว้าว
outsource เช่นเดียวกัน
ว้าว
นะครับผมเคยพบบางโรงแรมเนี่ย
ครับ
อาหารเช้าเนี่ย outsource ทั้งหมด
อืม
ก็คือหมายความว่าช่วงประมาณตี 5ก็จะมี outsource
คนมาส่งละ
คน outsource เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับอาหารมาเป็นรถส่งแล้วเขาก็มา
โอเค
set up line ให้
โอเค
เสร็จแล้วก็มีของเติมซึ่งเขาก็มีพนักงานแค่คอยเติมของแต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็น
อ่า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 
short breakfast line ก็คือจะเป็นไลน์ง่ายๆ
โอเค อ่า
นะครับมีขนมปังมีผลไม้มีอาจจะมีไข่ดาวนิดหน่อยซึ่งพนักงานทำเอง
อ่าอ่า อ๋อก็โรงแรมอ่าเข้าใจ
นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไลน์
โอเค
เป็นขนาดแบบค่อนข้างที่จะเป็น short buffet line
อ่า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 
นะครับก็คือโรงแรมอาจจะไม่ได้มีจำนวนห้องเยอะ
อ่าอ่า
30-50 ห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับการจ้างพนักงานครัวมา 5 คน 10 คน บางทีมันเป็นไปไม่ได้ในแง่ของการเรื่องของต้นทุน
ไม่ถึง
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้วิธีการ outsource ไป
โอเค โอเค
นะครับก็มีบ้างเหมือนกัน
โอเค
นะครับแต่ถ้าเป็นโรงแรมใหญ่ๆ
อ่าอ่าอ่า
นะครับขนาด 400-500 ห้องหรือไลน์บุฟเฟ่ที่ใหญ่มากๆเนี่ย
อ่าอ่า
ส่วนใหญ่เท่าที่ผมพบนะ
อ่าอ่า
ยังเป็นทำเองอยู่
โอเค
นะครับยังเป็นทำเองอยู่เพราะยังไงเขาก็ต้องจ้าง
โอเค
Head Chef Executive Chef
อ่า อ่าอ่าอ่า
บรรดาเชฟตำแหน่งหลายๆตำแหน่งเขาก็ต้องมี
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ ของเราเองถือว่าเป็นไซส์ไลน์บุฟเฟ่ที่ใหญ่ใหญ่นะครับ
อ่าใช่ใช่ครับอืมอืมอืม
ใหญ่ซึ่งการ outsource เนี่ยเป็นไปได้แต่ว่าเป็นองค์ประกอบเฉยๆ
อืม อืม
ก็คือเราเอามาประกอบ
ก็บางส่วนมาประกอบ
บางส่วนแต่ว่า
โอเคโอเค
ลูกค้าหลายหลายหลายท่านก็ happy นะครับที่มาทานก็จะบอกว่าอาหารอร่อยมากโน่นนี่นั่นบางอย่างก็ต้องบอกว่า
<laughs> เพราะมันเพราะมันพรูฟมาแล้วว่าเป็นร้านขายดีที่เราเลือกมาแล้วถูกไหมที่เราเลือกมาแล้ว
ก็มันมาจากร้าน ใช่ใช่ใช่เป็นเมนูขายดีของเขา
โอเค
แล้วก็เป็นร้านชื่อดัง
โอเค
นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น outsource อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เรา
โอเค
outsource ไปแต่ว่าต้องบอกพี่ว่า Outsource ในส่วนของอาหารเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลด
อืม
cost ได้เยอะ แต่มันเป็นในแง่ของการ
อื ม
support local business มากกว่า
อืม อืม
นะครับมันเกิดจริงๆมันเกิดขึ้นตอนช่วงโควิดแหละ
เหมือน neighborhood รอบๆเรา
อ่าใช่คือเขาก็ขายไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีใครมาทานเขาก็ขายได้ขายไลน์ขายพวก
support เพื่อนๆรอบๆบ้านเรา โอเค โอเค
Delivery ได้แต่ว่าลูกค้าที่มาทานก็ไม่ได้เยอะเหมือนเดิม
ครับ อ่าอ่าอ่า
เราผมเองก็เราก็รู้จักกันเพราะว่าเป็นลูกค้ากันมาตั้งนานแล้วผมก็ทานเขาประจำเงี้ยเราเห็นบางทีเราก็แบบว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า โอเค
เอางี้ไหมเดี๋ยวผมเอา เมนูสามเมนูของพี่เนี่ยไปเข้าในไลน์บุฟเฟ่โรงแรมแล้วเดี๋ยวผมขอซื้อตลอด
เออก็ดีนะ ก็ดีนะ
ซึ่งก็ยังติดพันมาเรื่อยๆเพราะว่า
ก็น่าสนใจก็น่าสนใจ
พอหมดโควิดไปเราก็ไม่ได้ยกเลิก
อ่าอ่าอ่า
เราก็ยัง continue ต่อส่วนในเรื่องของ ขนม
คราวนี้มาถึงขนม
นะครับเป็นขนมเป็นพวก pastry product ต่างๆที่
ขนมเบรกจัดประชุมสัมมนาครับ
ใช้ในขนมเบรกถูกต้อง อันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของจริงๆต้องบอกว่า
อืม
มันเป็นวัตถุประสงค์ในการที่จะลด fixed cost ลง
อ่าฮะ
นะครับเนื่องจาก pastry เนี่ยมันมีความหลากหลายสูงมากนะครับเนื้อของขนมแต่ละชนิดมันไม่เหมือนกัน
อืม
เชฟแต่ละคนก็ถนัดขนมกันคนละแบบ
อ่าใช่เชฟขนมปังก็เก่งขนมปัง
ถูกไหมครับ เชฟขนมปังก็เก่งขนมปังให้ทำขนมเค้กก็จะ
เชฟ ก็จะไม่ถนัดเท่าไหร่
มาเป็นอีกแบบหนึ่งเชฟขนมเค้กไปทำขนมปังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า หรือแม้แต่ขนมปังทำครัวซองก็อีกแบบหนึ่ง
ก็อีกแบบหนึ่งมันคือผมตอนที่ผมเข้าไปดูใน
อ่าฮะ
process เนี่ยผมคิดว่าความหลากหลายเนี่ย
ครับ
variety มันสูงมาก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผลก็คือถ้าเราอยากให้ขนมของเรามีคุณภาพดี
ครับ
อันดับแรกก่อนคือคุณภาพดีก่อนเราอยากให้คุณภาพดีเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮะ ครับ
มันหมายความว่าเราจะต้องจ้างคนที่มี
อืม
skill ที่หลากหลาย
ถูก
นะครับซึ่งหายากคนเดียวที่มีทุก skill
แทบจะหาไม่เจอ <laughs> แทบจะหาไม่มี
<laughs> หนึ่งคนมีทุก skill เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้
เออ ครับ
เพราะส่วนใหญ่พวกนี้มันจะอยู่ที่ประสบการณ์ในการทำด้วย
ถูกต้อง อ่าฮะ
แล้วก็ creativity ไอเดียในการที่จะ create เมนู
อ่า
ซึ่ง คนเชฟเนี่ยส่วนใหญ่พอสมมติถนัดครัวซอง ก็จะไปทางครัวซองอย่างเดียว
ใช่เลยครับอัน
จะหนักไปทางครัวซอง
นี้ชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆ
มัน
อ่าฮะ
พอบอกว่าเอ้ยลองไปขนมเค้กดูไหม
อ่าฮะ
ก็ได้นะแต่จะได้ basic คือตัวเองชอบครัวซองแต่ถ้าเกิดมาทำงานแล้วต้องมานั่งทำขนมเค้กด้วย
อ่าอ่าอ่า
บางทีก็ ทำไปไม่ค่อย happy เท่าไหร่
ก็ได้รสชาติพื้นฐาน
พื้นฐานใช่พื้นฐานทีนี้
พื้นฐานทำได้อยู่แล้วอ่าฮะ
ประเด็นก็คืออ่ะแล้วถ้าเกิดเราอยากให้ทุกอย่างเราอร่อยแปลว่าเราต้องจ้างคนกี่คนในการที่จะต้องมานั่ง
ที่เก่งในแต่ละด้าน
ทำแต่ละด้าน
โอเค
นะครับอย่างน้อยก็ต้องมีสักสองสามคนหรือสามสี่คน
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
อันนี้ไม่นับรวมลูกมือที่จะต้องมาหนวดแป้งเอ้ยอะไรต่างๆนะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำขนมมันมี waste อยู่มากพอสมควร
อือฮึ
นะครับเพราะการทำขนมหนึ่งถาด
อืม
ไม่ได้หมายความว่าคุณตัดออกมาได้เต็มถาด
ถูก
ขอบต่างๆมันต้องทิ้ง
ถูก
ด้วยความที่โอเคถ้าคุณตัดออกมาเป็นไซส์นี้
ใช่
มันก็จะเหลือ
ใช่
นะครับซึ่งส่วนที่เหลือเนี่ย
ถูก
ไม่สามารถ reuse ใดๆได้ทั้งสิ้น
ครับ
ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วซึ่งการคำนวณ waste เนี่ยมันคำนวณยากมาก
อืม อืม ถูก
นะครับมันคำนวณยากมากเพราะว่ามันหมายความว่าต้องมีกำลังคน
อืม
ที่จะมาเช็คว่าคุณใช้วัตถุดิบเท่าไหร่
อืม อืม
productivity คุณออกมาเท่าไหร่
ยิวเขาเรียกยิวออกมาเท่าไหร่
yield ออกมาเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็จับมาดูว่าคุณสามารถทำให้ได้ตามที่
อ่าฮะ อ่าฮะ
yield ที่เรากำหนดไหมที่มันควรจะเป็นไหมซึ่งอันนี้มันเป็น
อ่า
manual check นะ
ถูก
มันไม่มีหุ่นยนต์อะไรมาช่างเช็คให้เราได้มันต้องเป็น manual check ตลอดเวลา
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
แล้วถ้าจะให้แม่นหมายความว่าต้องเป็น third party check ก็หมายความว่าแผนกครัวจะเช็คตัวเองไม่ได้
ถูก
จะต้องเป็น third party หมายความว่าต้องเอาอีกแผนกหนึ่งมาตรวจสอบเขา
ใช่ ใช่
นะครับอาจจะเป็นไฟแนนซ์บัญชีนู่นนี่นะ
ใช่
ซึ่งนั่นก็หมายถึงกำลังคนนะอีกคนหนึ่งที่ต้องมานั่งเฝ้าว่า
อ่า โอเค
คุณเอาน้ำตาลออกมาเท่าไหร่คุณเอาแป้งออกมาเท่าไหร่คุณเอา
ถูกถูกถูก
เครื่องปรุงคุณออกมาเท่าไหร่ช็อกโกแลตคุณเอาไปเท่าไหร่
ถูกถูก ถูก
แล้วคุณออกมาได้เท่าไหร่
ถูกถูก
กันแน่นะครับซึ่ง operation โรงแรมมัน
อืม
ถ้าเทียบกับ operation ทั้งหมดของโรงแรมส่วนเนี้ยมันเล็กนิดเดียวนะ
มันเล็กมันเล็กมากสำหรับธุรกิจทั้งหมดของโรงแรม
มันเล็กมาก ใช่ถูกต้อง
โอเค
แต่ถ้าเราปล่อยแล้วไม่คุมต้นทุนมันก็จะกลายเป็น waste ต้นทุนที่เยอะมากๆนะครับเยอะมากๆอย่างเช่นคุณเอาน้ำตาลออกมาจำนวนเท่านี้แต่คุณใช้ไปไม่ถึงครึ่งแล้วคุณไม่เก็บรักษาให้ดีปรากฏ
ถูก อืม
เสียอย่างสมมุติว่าอย่างเนยอย่างเงี้ยคุณเอาออกมาแล้วคุณใช้ไม่หมดแต่คุณไม่เก็บให้ดีมันเกิดการ
หรือ ครับ อืม
perish ไปเน่าไปเสียไป
ถูกถูก
อย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ยหรือรสชาติมันเปลี่ยนไปพอมันอยู่ในอุณหภูมิปกติ
ครับ อ่าอ่า ถูกถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
รสชาติมันเปลี่ยนไป
อ่าอ่าอ่า
พวกเนี้ยมันคือการ waste คือทิ้งเลย
อ่า อ่า
ซึ่งตรงเนี้ยใครจะมันจะไม่มีคนเช็ค
ถูก
นะครับถ้าจะมีคนเช็คหมายความว่าผมก็ต้องมีคนขึ้นมา
อ่า อ่า
มันก็คือ workload ของอีกแผนกหนึ่งที่เขาต้องมานั่งทำนะครับซึ่งรวมกันทั้งหมดเนี่ยผมจ้างเชฟมาอีกสมมติ
อ่าฮะ
2-3 ท่าน
ครับ
ลูกมืออีกสัก 2-3 คน 5-6 คนแล้ว นะครับรวมกับคนที่แผนกที่จะต้องมี system
มาตรวจเช็คอีก
มาตรวจเช็คมีกำลังคนที่จะต้องมานั่งเช็คนั่งชั่ง
โอเค โอเค
นั่งดูแล้วก็เอาไปสรุปออกมาเป็นรายงานนู่นนี่นั่นนะครับก็จริงๆผมก็ลองทำอยู่ช่วงหนึ่ง
อ่าฮะ
คือลองทำเลยผมอยากรู้
อ่า
ว่าทำออกมาแล้วอะ
อ่า
เราตรวจสอบมาแล้วรายงานมัน
อ่าฮะ
จะเป็นยังไง
ครับ
นะครับซึ่งตอนนั้นเรา ก็ทำกันจริงจัง
อืม
นะครับแผนกไฟแนนซ์ก็ลงมาช่วยในการที่จะตรวจเช็ค
อืม อ่าฮะ
ทั้งหมดนะครับก็เรียกว่าทำจริงจังเลยแต่เราก็เห็นแล้วว่า
อ่า
workload มันสูงมาก
อ่า
นะครับเพราะแทบจะพนักงานที่ตรวจเช็คเนี่ยแทบจะไปไหนไม่ได้เลยคือต้องเฝ้า
อ่า
นะครับเกือบจะทั้งวันอ่ะ
อืม
เราก็เลยมีความคิดว่าพอเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยจริงๆผมตั้งใจทำเพื่อผมจะดูว่า
อืม อืม
จริง ๆ แล้วมัน fixed cost เท่าไหร่กันแน่ ในการที่เรา
อืม
run ไอ้เจ้า pastry department เนี่ยหรือ bakery department เนี่ย
อืมอืมอืม
ให้มัน run อยู่อย่างเงี้ยนะครับเราต้องใช้
อ่าฮะ
cost เท่าไหร่กันแน่
อืม
ถ้าระบบให้มันมีระบบตรวจสอบที่ดี ระบบทำงานที่ดีนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกันด้วย ระหว่างที่ผมน่าจะต้อง renovate
อืม
แผนกเบเกอรี่ถ้าจะมีต่อ
อืม
นั่นหมายความว่าเครื่องต่างๆเนี่ยมันจะต้องถูกเปลี่ยนใหม่
โอเค
เพราะว่าเตาเราก็เก่าแล้ว
ใช่
นะครับ ใช้มาน่าจะประมาณ 25 ปี
ครับ
นะครับ
อืม
เตาแต่ละตัวของเบเกอรี่ไม่ถูก
อืม <laughs>
ไม่ถูกเลย
หลักแสนขึ้น
<laughs> ก็ถ้าจะต้องทำอย่างผมจะต้องรับลูกค้าประมาณสัก
อืม
600-700 คนเป็นเอเวอเรสนะ
ต่อหนึ่ง
เต็ม ต่อหนึ่งวันเต็ม
วัน ต่อหนึ่งวัน
maximum เราเคยโดนคือเหยียบเหยียบประมาณเกือบเกือบพัน
หลายพันหลาย
<laughs> เกือบเกือบพันเนี่ยต่อวันเนี่ยซึ่งถ้าพันต่อวันเนี่ยหมายความว่าเบรกเช้าเบรกบ่ายสมมติเบรกละ2ชิ้น
<laughs> อ่าครับ อ่าฮะ อ่าอ่า
เบรกเช้าเบรกบ่าย4,000ชิ้น
ถูกต้อง
แล้วความหลากหลายใน 4,000 ชิ้น เราไม่ได้ผลิต 4,000 ชิ้น
เหมือนกันหมด
แบบเหมือนกันหมด
ถูก
ลูกค้าแต่ละเจ้าก็เลือกความเลือกแตกต่างกัน
เบรก เบรกเช้าแบบหนึ่งแบบบ่ายเบรกหนึ่งแขกก็จะเบื่อ
เบรกบ่ายเบรกหนึ่ง แล้วก็ห้องนี้จะเอา
ถ้าเหมือนกัน แบบนี้
ขนมเค้กอีกห้องหนึ่งจะเอาบราวนี่ อีกห้องหนึ่งจะเอาครัวซอง
อีกของ ครัวซอง
มันมีความแตกต่างหลากหลาย ซึ่ง
อ่าฮะ
พนักงานก็จะต้องเยอะตาม
โอเค
ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าทำอย่างเดียว 4,000 ชิ้น
อ่า
กับทำ8อย่าง 4,000 ชิ้น
อ่าฮะ
8 อย่าง 4,000 ชิ้นจะยากกว่า
โอ้ถูกต้อง
มันจะยากกว่า เพราะมันจะต้องมานั่ง
ถูกต้องถูกต้อง ทั้ง skill ทั้งการจัดการวัตถุดิบ
reset ใหม่ต่างๆ ใช่ไหมครับ มันก็เพราะฉะนั้นตอนนั้นเราก็มานั่งเช็คทั้งหมด
อ่า
แล้วก็ดูงบ investment ทั้งหมดว่าถ้าเราอยากจะทำให้ดีเลยอ่ะเราอยากจะทำให้ดี
อือฮึ
คือต้องบอกว่า
อืม
ในลูกค้าจัดสัมมนาขนมเบรกเป็นจุดแข็งหรือเป็น
อืม
selling point อย่างหนึ่ง
อืมอือฮึ
ถ้าขนมไม่อร่อย ลูกค้าก็จะไม่ปลื้ม
โอเค
นะครับ ไม่ว่าห้องคุณจะดียังไง
อ่า
สุดท้ายมันจะมาเท่ากัน ยังไงห้องในห้องก็มีแค่โต๊ะเก้าอี้แอร์
ถูก ถูก
เครื่องเสียงโปรเจคเตอร์
ถูก ถูก
นะครับ สิ่งเหล่านี้ทุกอย่างสุดท้ายคู่แข่งสามารถไล่ขึ้นมาจนเท่ากันได้
อ่าฮะ
นะครับ สิ่งที่มันจะไม่เท่ากันก็คือขนมเบรก
ใช่
นะครับ อันนี้เรายังไม่พูดถึงราคานะไม่พูดถึงราคา
ครับครับครับ
มันก็จะคือขนมเบรกเป็นตัวความต่างนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นลูกค้ายังไงอ่ะมาสัมมนาเหมือนพี่กับผมไปสัมมนา
เหมือน ฮาร์ดแวร์เหมือนกันแต่ต่างที่ซอฟต์แวร์
<laughs> ถ้าเราไปที่ไหนแล้วขนมอร่อยนะ
ความการดูแลอาหาร ถูกต้อง
เราก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยเออแม่งแจ๋วด้วย
ติดติดใจนะอ่า
ดีนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าขนมอร่อยนะ
อ่า ถูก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 
ถูกใจเราเราก็จะชอบใช่ไหม
ทั้งอาหารทั้งขนมแหละอร่อยและคนมา happy
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติอาหารไม่อร่อยขนมไม่อร่อย
อ่าฮะ อ่าอ่า
ไปก็แบบอู้อะไรเนี่ยโรงแรมอะไรลูกค้าก็จะ
โอเค โอเค
complain
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นขนมมันไม่ใช่แค่สิ่งที่มีเป็น
อ่าฮะ
standard
ครับ
แต่มันคือ selling point มันคือ
อืม
จุดแข็ง คือ strength อย่างหนึ่งของโรงแรมได้
อืม โอเค
เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในแผนที่ผมจะต้องตัดสินใจว่าผมจะ renovate ระบบเบเกอรี่ทั้งหมดใหม่
อ่าฮะ
รวมถึงเอาคนเข้ามาเพื่
อ่า
อคัดคนเข้ามาแล้วก็มาทำแล้วเราก็จริงจังเลย
อ่าฮะ ครับ
นะครับ ซึ่งพอเราดูแล้วทั้งหมด
อ่า
พอเราเอามาคำนวณแล้วก็มาเปรียบเทียบกับ
อ่า
มูลค่าของขนมเป็นชิ้น เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าการลงทุนบางทีมันเหมือนจะไม่คุ้ม
Fixed cost variable cost มาบวกกันแล้วมันไม่คุ้ม
ใช่มันอาจจะไม่คุ้มแล้วนะครับหรือมันอาจจะจริง
อืม
ๆ ถามว่าคุ้มไหม เราเซ็ตราคาให้มันคุ้มก็ได้
อ่า อ่าฮะ
แต่ประเด็นก็คือความเสี่ยงมันจะสูง
โอเค
นะครับ กลับไปในจุดเดิมผมเล่าให้พี่ฟังว่าสุดท้ายมันคือ fixed cost แหละ
อืม
ทั้งหมดมันคือ fixed cost นะครับ
อืมอืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นเรื่องของคน นะครับ มันเป็นเรื่องของ fixed cost ไอ้ต้นทุนขนมที่มันสร้างขึ้นมาทำขึ้นมา
คนวัตถุดิบ
ไม่เยอะหรอก
อุปกรณ์
ใช่ แล้วก็ investment ในอุปกรณ์
waste ทีมต้องมาตรวจ
ใช่ แล้ว
ซ้ำ
waste ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เลยคุยกัน ผมก็เลยทำตัวเลขทั้งหมด ว่าถ้าเราเปลี่ยนมาเป็น outsource
อืม อืม
เราสามารถประหยัดอะไรไปได้บ้าง
อืม
นะครับ คือ ก็ต้องบอกตามตรงว่า cost ในการผลิตเองกับ
อืม
cost ในการ
อืม
outsource ยังไง outsource ก็สูงกว่า
อืม
นะครับ ถ้าเทียบกัน cost ต่อ cost
cost ต่อ cost อ่าฮะ
นะครับ variable cost ต่อ variable cost ดีกว่า ก็คือวัตถุดิบต่อวัตถุดิบยังไง
อ่าฮะ ครับ ครับ
outsource แพงกว่า
ครับ
แต่เราตอนนั้นผมก็นำเสนอในเรื่องของตัวเลขที่มันเป็น fixed cost
อืม
เข้าไปด้วยว่าการ outsource ไป ถ้าเรามี outsource ที่เป็น partner กับเราจริงๆ
ครับ
นะครับ ที่ก้าวไปกับเราจริงๆ ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
outsource ที่แบบ
อ่า
เดินไปสั่งปุ๊บไม่มีของส่งไม่ได้
มาส่งไม่ทัน
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้ามี outsource ที่ดีจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เราประหยัด
อืม
fixed cost อะไรลงไปได้บ้าง
ทั้งค่าคนเครื่องอุปกรณ์ที่บอก
นะครับ ใช่การลงทุนไม่ต้องลงทุนในเรื่องอุปกรณ์
อ่าฮะ
คน
คน
หายไปเยอะนะครับ
ทั้ง skilled labor ทั้งเชฟทั้งคนรอบข้างที่มาตรวจสอบ
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่แล้ว workload ของแผนกข้างเคียงก็จะลดลง
อืม
ซึ่งเราก็นำเสนอไปผมก็ motivate จนสุดท้ายก็
ถูกถูกถูก
บอร์ดบริหารก็เห็นด้วย ก็เลยเป็นที่มาก็เลย
ที่ได้มาใช้บริการ Miss Mamon
ก็ เลยมาหา Miss Mamon ว่าเอ๊ะเราทำไงซึ่งจริงๆ
ต้องขอบคุณอ่า
ผมก็มอง Miss Mamon เป็นอยากจะมี
อ่า
Miss Mamon เป็น partner ตั้งแต่ตอนที่พี่วุฒิยังไม่ได้ทำ
อ่า อ่า
<laughs> ยังเป็นร้านอยู่
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ผมก็มองแค่ตรงนั้น เพราะว่าผมมองถึงdelivery system คือการที่พี่มีร้านเยอะขนาดนั้น
ครับ
delivery ของพี่เนี่ยมันจะต้องมี effectiveness
ระบบโลจิสติกระบบเรามีรถบรรทุกตัวเอง
ถูกต้อง ใช่พอสมควร
เรามีรถขนส่งคุมอุณหภูมิเราเอง
ความใหญ่ความ
ครับ
เรื่องของโรงงานในการผลิตต่างๆซึ่งได้มาตรฐานเพราะว่าต้องบอกว่าผมเป็นลูกค้า
ฮ่าฮ่าครับครับ อ่า
Miss Mamon
โอ้โห ขอบคุณ
<laughs> ผมเจอสาขานี้ผมก็แวะไปชิมเจอสาขานี้ผมก็แวะไปชิม
เออ อ่าอ่าอ่า
ซึ่งก็ถือได้ว่า
อ่าฮะ
ขนม Miss Mamon นี่มีมาตรฐาน
อ่า ครับ
คือรสชาติดีอยู่แล้วล่ะ
อ่า
นะครับ แล้วก็มีมาตรฐานไม่มีมาตรฐานแปลว่าแต่ละสาขามันจะเหมือนกันหมด
โอเค อะถูกต้อง
มันไม่มี variable สูงขนาดที่เราจับได้
เพราะเราทำจากครัวกลาง
ใช่ถูกต้อง
เราคุมคุณภาพได้จากที่เดียว
เพราะฉะนั้นตอนนั้นตั้งแต่ตอนที่ผมเสนอบอร์ด
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
ผมก็ยกตัวอย่าง Miss Mamon เข้าไปในบอร์ด
อืม อืม
ว่า อย่างถ้า Miss Mamon ทำได้
อ่าฮะ
แบบบริษัทแบบเนี้ย
อ่า
ถ้าเรามาเป็น partner กันได้ มันจะได้ full business full benefit ตามที่ผมเสนอบอร์ด หมายความว่าในเรื่องของโลจิสติกต่างๆนะครับ การมาส่งที่นี่กับไปส่งสาขาพี่25สาขาหรือ30สาขาส่งที่นี่ที่เดียวยังไงก็
ไม่ ยังไงยังไงดีกว่าด้วยซ้ำ
ยังไงกัน ใช่ยังไงก็ถูกกว่าด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเราเขาก็บอร์ดบริหารทุกคนก็รู้จักอยู่แล้ว
คุณภาพ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพเราก็ไม่ติด
โอเค
ทีนี้มันก็มีแค่แล้วขนมมีความหลากหลายไหมซึ่งอันนั้นมันเรามาคุยกันทีหลังว่าเอ้ยเราทำอะไรได้บ้าง develop อะไรขึ้นมาได้บ้าง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะก็อันนั้นผมก็เสนอบอร์ดว่าจริงๆเรื่องของเมนูเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรา
ใช่ อ่า
ก้าวต่อมากกว่าพอเราเป็น partner กันแล้วอะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ทีเนี้ยเราก็มาก้าวต่อด้วยกันว่าเอ้ยพี่ผมอยากได้แบบนี้ อยากได้แบบนี้ล่ะแบบนี้พอมีไหม
เพราะ concept มันผ่านแล้วรายละเอียดขนมมันคือส่วนเติม
อ่า ใช่ถูกต้อง
มันคือส่วนเติม
ถูกต้องมันก็เราเดี๋ยวเราไปเติมเอา
แต่วิธีคิดแบบเนี้ยมัน win-win ทั้งคู่ละ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ อ่า
ก็จริงๆพอหลังจากใช้บริการของพี่วุฒิ Miss Mamon มาแล้วเนี่ยก็ทำให้
อือฮึ
ลูกค้าก็ happy นะ
ขอบคุณครับ
กับขนมเบรกที่มี
อ่า ครับ
นะครับแต่ว่าในเรื่องของ cost เนี่ยเราก็คุมง่าย
อืม อืมอืม
นะครับมันไม่มีการ vary ของ cost ไม่มีหนึ่งคือผมไม่มี
ครับ
waste
อ่า
นะครับแล้วต้องบอกว่า waste เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งพอดีมันไป match กับเรื่องของ Green Hotel ด้วยพี่ นะครับของผมตั้งใจทำเป็น
อ่าฮะ
Green Hotel
ครับ
นะครับแล้วก็ ในแง่ของ Green Hotel เนี่ยวัตถุประสงค์ผมก็คือจะเป็น Zero Food Waste
อืม
หมายความว่าเราจะต้องไม่มีขยะอาหารหลุดออกจะไปจากโรงแรม
อ่าฮะ
นะครับคือผมก็สร้าง plant ขนาดเล็กขึ้นมา1 plant แล้วผมก็มอบหมายให้กับทุกแผนกที่เกี่ยวข้องว่าคุณสามารถมีขยะอาหารเหลือได้นะ แต่ปริมาณมันจะเหลือได้แค่วันละเท่านี้เท่านั้น
เพราะมันวัดต้องวัดผล ถึงจะเข้าสู่โปรแกรมกรีน
ถ้ามันเหลือมากกว่านี้แล้วใส่เข้าไปใน plant เรา plant จะ overload
ก็ถือว่าโรงแรมไม่ green ละ
ใช่แล้วถือว่าประสิทธิภาพในการทำงานของแผนกแต่ละแผนกก็ไม่
อ่าฮะ
work
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นผมเองซึ่งเป็นคนกำหนดนโยบายตอน implement ผมต้องช่วยด้วยคือถ้าผมอัดทุกอย่างเข้าไปแล้วมันมี
อ่า ถูกต้อง
waste ออกมา
ถูกต้อง
มันก็ไม่ work เพราะฉะนั้นผมอะไรที่สามารถลด
ถูกต้อง
waste ลงได้ ก็ต้องหันไปใช้แบบนั้น
อ่าฮะ
ซึ่งก็จะคำนวณต้นทุนเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้แหละว่า
โอเคโอเค
เอ๊ะมันลด fixed cost อะไรได้ไหมลดความเสี่ยงอะไรได้ไหม
อ่าฮะ
ลดความเสียหายอะไรลงไปได้บ้างในกรณีใช้ fixed cost
โอเค
นะครับเพราะว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆพี่ผมซื้อไก่ทั้งตัว
อ่าฮะ
กับผมซื้อไก่เฉพาะสะโพก
อ่า
ถ้าหารกันต่อขีดออกมาไก่สะโพกแพงกว่านะ
อ่าฮะ
หารกันต่อขีดนะ
แต่สุดท้ายมันไม่มีส่วนอื่นที่ทำให้เราเวส
ถูกมันไม่มีกระดูกไม่มีคอไก่ไม่มีหัวไก่
ถูกถูกถูก ถูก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 
ไม่มีตีนไก่ซึ่งโรงแรมไม่ได้ใช้
ถูกถูก ถูก
มันไม่มีสิ่งเหล่านี้ waste ออกมาถูกไหมครับมันเราสะโพกเราใช้
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
100% เต็ม
อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็สามารถเอาเข้าการผลิตได้ 100% แต่
โอเค
outsource เลยอย่างเบเกอรี่ไปหาพี่วุฒิเนี่ยจะชัดเจนกว่าคือมันจะชัดเลยว่าผม
อือฮึ
outsource ออกไปทั้งแผนก
ทั้งแผนกเบเกอรี่ทั้งหมดออกกลับมาให้
ใช่
Miss Mamon ดูแล
ใช่ถูกต้องแต่ครัวผมว่าไก่ยังไงผมก็ได้แค่
อืมอืม โอเค
cutting
อ่าฮะ
อย่างนั้นแหละแต่ว่า
โอเค
ขยะก็จะลดลง
โอเค
เพราะฉะนั้น ผมไม่ต้องเพิ่มเครื่องจักรไปเป็นขนาด100กิโลต่อวันผมใช้แค่ 50กิโลต่อวัน
อืมอืม โอเค
เอาจริงๆแค่นี้ผมก็ประหยัดแล้ว
ใช่
งบลงทุนหายไปประมาณ 40% ในเรื่องของการกำจัดขยะ
ต้อง ถูกต้อง ต้อง ครับ
ผมก็สามารถลดตรงนี้ลงมาได้ซึ่ง benefit ตรงนี้ผมก็กระจายเข้าไปคำนวณร่วมว่าการใช้
อืมอืมอืม
outsource ผมมี benefit อะไร
เป็นยังไง
ก็เอาไปคำนวณร่วมกัน
โอเค
นะครับซึ่งมันต้องคิดเยอะมากมันจะแบบมีรายเทยิบย่อยเยอะ
มันจะเอาตรงนี้ไหม โอเคโอ้ชอบแนวคิด
นะครับ
smart smart ดี smart ดีก็อย่างที่บอกขอบคุณต้องบอกว่า Royal River คือโรงแรมแรกที่ให้โอกาสเรา
โอ้
ในการทำธุรกิจ Outsource นะครับแล้วเรา
อย่าบอกว่าให้โอกาสพี่ตอนนั้นผมก็หาเพื่อนเหมือนกันเหรอ
<laughs>
ผมก็หา partner เหมือนกันนะครับแบบ
เป็นจังหวะโชคดีที่เรามาเจอกัน
ใช่จังหวะโชคดีที่มันเจอกันแล้วพอนั่งคุยกันแล้วก็เหมือนเอ๊ะ
โชคดีที่เรามาเจอกัน เราคลิก
แนวทางมัน
วิธีคิดเราคลิกกันพอดี
ใช่แนวทางพอไปได้ถ้าแนวทางพอไปด้วยกันได้ผมว่ามันก็จะ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
success
ใช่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 
แล้วทีนี้เรา หลังจากที่ใช้บริการของ Miss Mamon แล้วเนี่ยผมก็ไม่จำเป็นจะต้องไปวุ่นวายกับการมานั่ง
อืม อืม
คิดเมนูหรืออะไรต่างๆเพราะก็สิ่งจริงๆ
ใช่
benefit ที่ผมได้จากพี่วุฒิด้วยอย่างหนึ่งนะ
อ่า ครับ
คือผมไม่ต้องมีห้อง R&D
อ่า
สำหรับเบเกอรี่
ได้เมนูที่ทันสมัยตลอดเวลา
เพราะว่าเดี๋ยวพี่วุฒิก็เอามาเสนอ
ตอนนี้อะไรอะไรอะไรมีในกระแสแขกอยากทานอะไร
ใช่ ใช่
อยากกินประเภทไหน
ใช่คือพอเราใช้
ก็เซิร์ฟให้
outsource ที่เป็น specialize เฉพาะทาง
อ่า ครับ
ในแง่ของความเคลื่อนไหวในเรื่องของการผลิตหรือในเรื่องของตลาดขนมตอนนี้อะไรเป็นที่นิยม
อือฮึ ครับ ใช่
specialist เขารู้มากกว่า
ใช่ใช่
โรงแรม
ใช่
โรงแรมไม่รู้หรอกเพราะโรงแรม operation มันใหญ่
ก็เรียกธุรกิจธุรกิจมัน
ใช่แต่ทีเนี้ยผมก็ไม่จำเป็นจะต้อง
ธุรกิจธุรกิจมัน อืม
มีฝ่ายการตลาดไปนั่งสำรวจว่าขนมข้างนอกมีอะไรใหม่ๆไหมเมนูอะไรใหม่ๆไม่ผมไม่ต้องละ
อืม ครับ
ผมรอฟังจาก
จากมิสซมอนโอเค
พี่วุฒิจาก Miss Mamon ว่า Miss Mamon รอบนี้มีอะไรใหม่ๆมาเสนอซึ่งมันจะมาพร้อม
โอเค
solid information อันนี้ผมขยายให้อีกหน่อยหนึ่งก็คือ
อ่าอ่า
บางครั้งการที่เราไปดู สมมติผมออกไปเองละกันสมมติผมไปร้านกาแฟสักร้านหนึ่งแล้วผมเจอขนมสักอย่างหนึ่งที่แบบเอ๊ะเห็นคนเขาซื้อกันเยอะ
อืม อืมอืม อืมอืม
ผมอาจจะสรุปเอาเองเลยว่าไอ้ขนมชนิดนี้มันเป็นที่นิยม แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะเป็นเพราะร้านนั้นร้านเดียว
ถูกต้อง
ด้วยที่มาหรืออะไรสักอย่าง
ถูกต้อง
ของขนมชิ้นนั้นในร้านร้านนั้นมันเลยขายดี
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็น Miss Mamon มาเสนอ
อ่าฮะ
Miss Mamon จะมาพร้อม
อ่าฮะ
backup information ที่ค่อนข้าง solid
เราสกรีนไปแล้วว่านี่คือรายการที่ขายดี
ถูกต้องข้อหนึ่งคือทั้งหน้าร้านพี่แล้ว
ทั้งหน้าร้านและแขกชอบ รสชาติผ่าน
ก็ในตลาดทั่วไปด้านนอก Miss Mamon ก็ต้องรู้ดีกว่าผมอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ว่าตลาดข้างนอกตอนนี้ขนมอะไรที่มันเป็นเทรนด์มามันนู่นนี่นั่นมา
อ่า โอเคโอ เค
ยังไงอายุอย่างผมก็กินขนมได้ไม่มากพี่
<laughs>
<laughs> จะให้ไปยืนต่อคิวแถวแถวในเมือง
เออ
ร้านขนมเปิดใหม่ไปต่อคิว3 ชั่วโมงมันไม่น่าจะใช่แล้ว
เออ
แต่ว่าข้อมูลที่อัปเดตกว่า solid กว่าก็จะมาจาก outsource
ครับ
นะครับซึ่งก็พอทำงานเป็น
ครับ
partner กันนั่นคือเป็น non monetary benefit อีกอย่างหนึ่งที่เราได้มานะครับก็
เป็นเบนฟิต ครับ ใช่
พอเราได้ข้อมูลพวกนี้มาเราก็ฝ่ายที่เขาดูแลลูกค้าเขาก็จะไปนั่งคิดว่าเอ๊ะโอเคไหมดีไหมลองเสนอลูกค้าดูลูกค้าบางรายก็เออลองดูสิเอออันนี้เห็นเขาดังอยู่นะนู่นนี่นั่นมันก็เป็น
โอเค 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 อ่า
benefit อย่างหนึ่งที่เรากลายไปเป็นจุดขาย
อ่า
ที่สามารถเอาไปนำเสนอลูกค้าได้เพิ่มไม่งั้นเราก็รอเชฟเราคนเดียวพี่ซึ่งก็ไม่รู้เชฟเราจะคิดอะไรออกมาไง
อ่าอ่า ใช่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  ใช่แล้วความต่างเรามี Mamon Cake signature เสิร์ฟในโรงแรมด้วย
อ่าถูกต้อง
เป็น product ที่ลูกค้าชอบอยู่ละ
ใช่ถูกต้อง
ขายดีของทางร้าน
ใช่ ถูกต้องครับก็อะไรที่เป็น
<laughs> ได้ได้
standard ของ Miss Mamon มันอยู่ในการตลาดอยู่แล้วอันนี้เราไม่ต้องอธิบายลูกค้าง่าย
อ่าฮะ โอเค ได้
ลูกค้าเห็นปุ๊บอ๋อรู้เข้าใจ <laughs>
ได้
ว่าเนี่ยคืออะไร
โอเคโอเค
ไม่งั้นต้อง ลูกค้าก็มีนะประเภทแบบเอ๊ะคุณทำออกมาแล้วมันจะอร่อยไหม
โอเค โอเค
ยังไม่ค่อยเชื่อมั่น
ได้ได้ได้ ได้
ไม่ลองบ้างไม่อะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่พอไปเป็น
เข้าใจเข้าใจ
Miss Mamon เป็นเหมือนเป็น
อือฮึ
endorse brand ละกันเป็น
อ่าฮะ
endorse brand อยู่ข้างหลังเราอะเป็น
ครับ
backup ให้เราอะลูกค้าก็มั่นใจมากขึ้น
โอเค
อย่างน้อยเขาก็เคยชิมแล้วอ๋ออันนี้เคยลองแล้วอันนั้นเคยลองแล้วอันนี้ชอบอะไรเงี้ยการคุยการ
ได้ได้ได้ โอเค
finish จบ ปิดงานก็ง่ายขึ้น นะครับง่ายขึ้นบางทีลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าไม่รู้จักเลยลูกค้าบางทีก็จะแบบชิมหน่อย
อ๋อเหมือนเวลาเซลล์จัดเลี้ยงไปขายห้องขายอะไรอย่างนี้พอบอกจาก Miss Mamon แขกก็จะ
<laughs> ใช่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  ก็
โอเค
เรื่องง่ายหน่อยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้ว
เลือกง่ายหน่อยเพราะมีแบรนด์เพราะมีแบรนด์
เขารู้อยู่แล้วแล้วก็หลายๆท่านก็เคยชิมอยู่แล้วพอบอกว่าอ๋ออันนี้แต่เป็นของแล้วเป็น
อ๋อโอเค โอเค
endorse by Miss Mamon เป็น by Miss Mamon นะ
โอเค
ลูกค้าก็จะแบบอ๋อโอเคถ้าอันนี้โอเคเลยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง
อ๋อโอเค
ก็ไม่ต้องไปแบบนั่งชิมกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ลดความยุ่งยากไปได้ประมาณหนึ่ง
โอเค โอเค
นะครับก็จะมีมุมนี้ด้วย
อ่า อ่าฮะ
นะครับ
ขอบคุณมากได้แนวคิดดีๆเยอะเลยทั้ง
ได้เลย
outsource เนาะแล้วก็ตัวช่วยธุรกิจ
ครับ ใช่ใช่
นะครับสุดท้ายละเราทำงานสักพักขอสามคำเกี่ยวกับ Miss Mamon หน่อย ตามมองยังไง สามคำนึกถึง Miss Mamon นึกถึงอะไร
สามคำ ถ้านึกถึง Miss Mamon นะเอาส่วนตัวนะ
อ่า ได้เลยครับ
ส่วนตัว ผมนึกถึงชานมไข่มุกผมเป็น FC
อ่า โอเค
<laughs> ผมเป็น FC แต่ถ้านึกถึงในมุมของธุรกิจเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้านึกถึง
เออ IFC จริง
Miss Mamon ก็คือ best partner
โอ้ขอบคุณครับ
นะครับเพราะเป็นหนึ่งใน
อ่าฮะ
partner เป็นหนึ่งใน partner ที่ก้าวกับเรามาหลายปีแล้วก็
ครับ
smooth ทำงานกับเราสนับสนุนเราได้ดีแล้วก็รวมถึง
อ่าฮะ อ่า
endorse ตัวโรงแรมได้ด้วย
โอเค โอเค
นะครับ
ได้
ก็ต้องขอบคุณพี่วุฒิด้วย
ขอบคุณเหมือนกันขอบคุณเหมือนกันตามมาแชร์ดีๆหวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับคนฟังในคลิปนี้เนาะ
<laughs> ครับ ได้ครับได้ครับยินดีครับพี่วุฒิ
ได้ได้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ